ศักดิ์ศรี ลูกเสืออากาศ ในดวงใจหมายมาดไม่มัวมอง สมัครสมานฉันพี่น้อง เรามีวินัยครองร่วมกัน หน้าเสือพยองด้วยปี ถึงพบภัยเราไม่หลีกเมื่อคับขันบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณะยึดมั่น เหนื่อยยากไม่สำคัญเพื่อศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี ลูกเสืออากาศ ในดวงใจหมายมาดไม่มัวมอง สมัครสมานฉันพี่น้อง เรามีวินัยครองร่วมกัน หน้าเสือพยองด้วยปี ถึงพบภัยเราไม่หลีกเมื่อคับขันบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณะ
สวัสดีครับ ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนครับ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะครับ พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สัญญาณวิทยุแล้วก็สัญญาณไฟไปแล้วนะครับ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับ ก็มาพบกับคุณครูธนงรักษาสิรินะครับ โดยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการให้สัญญาณการนำอากาศยานเข้าจอดนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า marshalling นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณต่างๆนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการฝึกกันนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับก็คือไม้รับอากาศยานนะครับ ซึ่งของจริงนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายไม้ปิงปองนะครับ โดยจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าที่คุณครูใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่า โดยการใช้ ไม้รับอากาศยานแบบนี้นะครับ สามารถใช้ในเวลากลางวันนะครับ โดยอุปกรณ์นี้ก็จะทำให้นะครับผู้กัปตันนะครับ สามารถมองเห็นการให้สัญญาณเข้าจอดได้นะครับครับ มาดูในส่วนอุปกรณ์ที่2นะครับก็คือกระบองไฟนะครับ เป็น รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ โดยจะมี สัญญาณไฟนะครับ เวลาเรากดเราก็ให้สัญญาณไฟนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะใช้ในเวลากลางคืนนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีไฟในตัวนะครับ โดย กัปตันก็จะสามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับ แต่ถ้าลูกๆทุกคนนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ เราก็สามารถใช้มือเปล่าของเรานะครับ ในการฝึก ท่าต่างๆได้นะครับ
เสือ
ครับสำหรับท่าแรกก็คือท่าเครื่องมาทางนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า place yourself facing me ครับท่าต่อมาก็คือท่าเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ turn left ท่าต่อไปนะครับก็คือท่าเลี้ยวขวา turn right ท่าต่อมานะครับก็คือท่าตรงมานะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ move ahead ท่าต่อมานะครับก็คือท่าลดความเร็ว หรือ slow down ท่าต่อมานะครับก็คือท่าหยุดหรือ stop ท่าต่อมานะครับก็คือท่าดับเครื่องยนต์นะครับ หรือ stop engine ท่าต่อมานะครับก็คือท่าใส่ไม้ห้ามล้อ หรือ chocks inserted ท่าต่อมาก็คือท่าติดเครื่องยนต์ซ้าย หรือ start engine left ท่าต่อมานะครับก็คือท่าติดเครื่องยนต์ขวา หรือ start engine right แล้วก็ท่าต่อมานะครับก็คือท่าถอดไม้ห้ามล้อนะครับ หรือ chock remove ส่วนท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่าถอยหลังหรือ move back การให้สัญญาณนำอากาศยานเข้าจอด หรือ marshalling signals โดยท่ามือเปล่า ให้ผู้ให้สัญญาณทำท่าเตรียมพร้อมในลักษณะนี้ เมื่อต้องการให้เครื่องบินเลี้ยวซ้าย ให้ผู้ให้สัญญาณ ชี้มือซ้าย และใช้มือขวาโบกไปด้านหลังในลักษณะนี้ เมื่อต้องการให้เครื่องบินเลี้ยวขวา ให้ชี้มือขวาแล้วใช้มือซ้ายโบกไปด้านหลัง ในลักษณะนี้ เมื่อต้องการให้เครื่องบินตรงมาหาเรา ให้ใช้มือทั้งสองข้างโบกผ่านไปด้านหลัง เมื่อต้องการที่จะให้เครื่องบินลดความเร็ว ให้ลดมือลงแล้วโบกมือช้าๆเข้าหาตัวเองในลักษณะนี้ หากต้องการให้เครื่องบินหยุด ให้ใช้มือประสานกันเหนือศีรษะ เพื่อส่งสัญญาณให้เครื่องบินหยุด เมื่อต้องการให้เครื่องบินดับเครื่องยนต์ ให้ใช้มือซ้ายหรือมือขวาทำท่าปาดในระดับคอ เพื่อที่ต้องการบอกให้ดับเครื่องยนต์ เมื่อต้องการห้ามล้อ ให้ทำท่ายกนิ้วโป้งขึ้นเหนือศีรษะ หันนิ้วโป้งเข้าหากัน ท่านี้คือท่าใส่ไม้ห้ามล้อ โดยท่านี้เราสามารถเข้าไปหรือให้บริการกับเครื่องบิน หรือผู้โดยสารก็สามารถลงจากเครื่องบินได้ เมื่อเครื่องบินพร้อมที่จะทำการบินแล้ว อันดับแรกให้ทำการติดเครื่องยนต์ โดยท่าติดเครื่องยนต์ซ้าย ให้ใช้นิ้วชี้ ชี้ไปที่เครื่องยนต์ และใช้มือขวาทำสัญลักษณ์1นิ้ว และหมุน เพื่อเป็นการบอกสัญญาณว่าเครื่องยนต์ที่1กำลังติดอยู่ เมื่อเครื่องยนต์ซ้ายติดแล้ว ก็ให้ส่งสัญญาณเครื่องยนต์ขวา โดยใช้มือขวาชี้ ไปที่เครื่องยนต์ แล้วมือซ้ายทำสัญลักษณ์2นิ้ว เพื่อบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่2แล้วหมุน ก่อนที่เครื่องบินจะออก ต้องถอดไม้ห้ามล้อ โดยผู้ให้สัญญาณจะใช้นิ้วโป้งหันออก แล้วกางแขนออกจากกัน ซึ่งทำตรงกันข้ามกับการใส่ไม้ห้ามล้อ และสุดท้าย การให้สัญญาณถอยหลัง โดยผู้ให้สัญญาณจะโบกมือระดับเอว เครื่องบินก็จะถอยออกและสุดท้ายผู้ให้สัญญาณ ก็จะยกนิ้วโป้งขึ้น เพื่อเป็นการบอกสัญญาณว่า เครื่องบินได้ออกจากจุดจอดเครื่องบิน และนี่คือการรับอากาศยานด้วยมือเปล่า
ในดวงใจหมายมาดไม่
การรับส่งอากาศยานด้วยอุปกรณ์ สิ่งที่เราจะต้องมีคือไม้รับอากาศยาน ซึ่งมีลักษณะคล้ายไม้ปิงปอง มีสีแดงหรือส้ม เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล โดยในท่าแรก เมื่อเครื่องบินมาถึงทางขับ ผู้รับอากาศยาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Marshaller ก็จะให้สัญญาณ คือ ให้ชูไม้ที่มีสีแดงหันออกมา เมื่อนักบินเห็นทัศนสัญญาณแล้ว ก็จะทราบว่าให้นำอากาศยานเข้าจุดจอดบริเวณนี้ เมื่อเครื่องบินมาข้างหน้า แล้วเราต้องการให้อากาศยานเลี้ยวซ้าย ให้เราใช้ไม้ชี้ไปทางด้านซ้าย มือขวาโบก จะทำให้นักบินเลี้ยวซ้ายตามทิศทางที่เราต้องการ หากต้องการให้เลี้ยวขวา ให้ใช้มือขวาชี้ ใช้มือซ้ายโบก นักบินก็จะเลี้ยวขวาตามทัศนสัญญาณที่ให้ ถ้าต้องการให้เครื่องบินบินตรงกับผู้รับสัญญาณอากาศยาน ให้โบกไม้รับสัญญาณสองข้างพร้อมๆกัน นักบินก็จะบินตรงเข้ามาตรงผู้รับอากาศยาน เมื่อต้องการให้อากาศยานลดความเร็ว ก็จะลดมือลงและโบกช้าลง เพื่อให้เครื่องบินนั้นลดความเร็วเพื่อเตรียมที่จะจอด เมื่อถึงจุดที่ให้จอดแล้ว ให้นักบินทำการเบรก โดยการนำไม้วางเหนือศีรษะ ในลักษณะนี้ นักบินก็จะทำการเบรกหรือหยุดอากาศยานนั้น เมื่อเครื่องบินหยุดแล้ว ต้องการให้นักบินดับเครื่องยนต์ ให้ใช้มือซ้ายหรือขวาทำท่าตัดในระดับคอ คือการให้นักบินนั้นดับเครื่องยนต์ เมื่อดับเครื่องยนต์แล้ว เจ้าหน้าที่ภาคพื้นจะนำไม้ห้ามล้อไปวางไว้บริเวณล้อของอากาศยาน เพื่อป้องกันการลื่นไหล เพราะอากาศยานมีน้ำหนักมาก โดยผู้ให้สัญญาณจะให้สัญญาณโดยหันไม้รับอากาศยานเข้าหากัน เมื่อนักบินเห็นก็จะทราบว่าเราได้สวมไม้ห้ามล้อที่ล้อของอากาศยานแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะสามารถให้บริการอากาศยานต่างๆได้ เช่น ให้ผู้โดยสารลงเป็นต้น เมื่อจะนำอากาศยานออกจากลานจอด เมื่อผู้โดยสารขึ้นเครื่องหมดแล้ว เครื่องบินปิดประตูเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกจากสนามบิน ให้ marshaller หรือผู้ให้สัญญาณทำการให้สัญญาณการออกจากสนามบิน โดยเมื่อเครื่องบินพร้อมที่จะติดเครื่องยนต์ marshaller จะยกมือซ้ายที่มีไม้ และใช้มือขวาหมุน เพื่อแสดงถึงเครื่องยนต์ที่กำลังติดในลักษณะนี้ และเมื่อต้องการติดเครื่องยนต์อีกด้านหนึ่ง ให้ทำลักษณะเดียวกันในทิศทางตรงกันข้าม ก่อนที่เครื่องยนต์จะออกจากลานจอด marshaller จะให้สัญญาณการถอดไม้ห้ามล้อ โดยทำมือติดกัน จากนั้นแยกมือออกจากกัน ลักษณะนี้ นักบินก็จะทราบว่าผู้ให้สัญญาณได้ให้ภาคพื้นนำไม้ห้ามล้อออกจากล้อแล้ว เครื่องบินก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้ จากนั้นเมื่อต้องการให้เครื่องบินถอยหลัง marshaller ก็จะให้สัญญาณโดยการโบกถอยหลังในลักษณะนี้ นักบินก็จะถอยหลังเข้าสู่บริเวณทางขับได้ และทำการขึ้นบินต่อไป
วินัยครองร่วมกัน
การรับอากาศยานในเวลากลางคืน โดยมีอุปกรณ์ที่ใช้คือกระบองไฟ ข้อดีของการใช้กระบองไฟคือ นักบินสามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจน โดยอันดับแรก เมื่อนักบินนำอากาศยานมาที่ทางขับ ผู้รับอากาศยานต้องการให้อากาศยานมาจอดยังบริเวณจอด ให้ผู้รับสัญญาณชูกระบองไฟขึ้นในลักษณะนี้ เมื่อนักบินเห็นแล้วก็จะทราบว่าสามารถจอดอากาศยานบริเวณนี้ได้ เมื่อ marshaller ต้องการให้เครื่องบินเลี้ยวซ้าย ให้ใช้มือซ้ายที่มีกระบองไฟชี้ไปทางซ้าย แล้วใช้มือขวาโบกผ่านไปด้านหลัง หากต้องการให้เลี้ยวขวา ให้ใช้มือขวาชี้ไปทางขวา แล้วใช้มือซ้ายโบกผ่านไปด้านหลัง ในลักษณะนี้ หากต้องการให้เครื่องบินมาตรงหน้า ให้ใช้มือสองข้างโบกผ่านไปด้านหลัง ในลักษณะนี้ หากต้องการให้เครื่องบินชะลอความเร็ว ให้ลดมือลง และโบกช้าๆในลักษณะนี้ เมื่อต้องการให้เครื่องบินหยุด ให้ใช้กระบองไฟทำสัญลักษณ์ไขว้กัน ในลักษณะนี้ หากต้องการให้นักบินดับเครื่องยนต์ ให้ใช้กระบองไฟข้างใดข้างหนึ่ง ทำท่าตัดในระดับคอ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้ดับเครื่องยนต์ หากต้องการให้ใส่ไม้ห้ามล้อ ให้ใช้กระบองไฟหันชนกัน ในลักษณะนี้เพื่อให้ภาคพื้นดินสามารถให้บริการต่างๆได้ เมื่อเครื่องบินพร้อมที่จะทำการบินแล้ว อันดับแรกให้ทำการติดเครื่องยนต์ โดยถ้าติดเครื่องยนต์ซ้าย ให้ใช้กระบองไฟซ้ายชี้แล้วก็ใช้กระบองขวาหมุนเป็นวงกลม เมื่อต้องการให้ติดเครื่องยนต์ขวา ให้ใช้กระบองไฟขวาชี้แล้วใช้กระบองไฟซ้ายหมุนเป็นวงกลม เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้ว ก็จะส่งสัญญาณให้ถอดไม้ห้ามล้อ ออกจากกัน โดยใช้กระบองไฟ แยกออกจากกันในลักษณะนี้ และเมื่อต้องการ ให้เครื่องบินถอยออกจากลานจอด ก็ให้ใช้กระบองโบกทั้งสองข้าง และหมุนในลักษณะนี้ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอสรุปท้ายวิชานี้นะครับ ก็คือเราเป็นลูกเสือเหล่าอากาศนะครับควรที่จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการบิน การจราจรอากาศเป็นหัวข้อหนึ่งหรืออีกวิชาหนึ่งนะครับ ที่ลูกเสือเหล่าอากาศทุกคนควรที่จะได้เรียนรู้นะครับ เพราะเครื่องบินไม่สามารถบินได้เอง หากขาดบุคลากรที่จะมีส่วนเข้ามาควบคุมในการบินนะครับ วิชานี้จึงเป็นวิชาที่ลูกเสือเหล่าอากาศนะครับ ควรที่จะเรียนรู้เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ หรือว่าช่วยในยามศึกสงครามได้ครับ ซึ่งในสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ